คนละ 20,000
อันนี้ 4 2 4 6 60,000
สี่ ห้า
อันนี้ 4,000
คนละ 20,000
ให้กันไป 100,000
ซิปไลน์นะ
เดี๋ยวแม่ค่อยถาม เดี๋ยวค่อยไปถาม
กลัวไม่กล้า
จะเล่นไหมล่ะ
อยากเล่น นี่ไหม นี่ไหม มันมีบอกอยู่ เริ่มแรกตรงไหน นี่ Official Start 100 เมตร แล้วก็นี่ 6 เมตร 8 เมตร 300 อันสูงๆ อะ 300 กว่าเมตร โอ้ย มีลอดถ้ำด้วย
ขึ้นเลย ไม่ต้องกลัว
ขึ้นเลยก็ หนูจะทิ้งแม่ละลูก ฮะ
จะถ่าย
เออ
เที่ยวไปเลย
เอาข้ามไปก่อน ร้อนนี่ หมายถึงตอนเนี้ยไม่ถ่ายหรอกตอนนี้นะ โอ้ ขนาด โอ้ แม่
ฮะ
โอ้ คุณน่ะ ที่อะไรเนี่ย คุณน่ะ
เอาไปเอวก็ได้
ไปเดินเร็วๆ ลูกกลัว <laughs> มีจระเข้อยู่บ่ อยู่ไสจระเข้นะ หรอ ไม่มีหรอก เดินเร็วๆ ลูกมันร้อน
จระเข้มันอยู่นี่นะ
บ่มี เว้าเป็นแท้ <laughs> เว้าเก่งนะ ก็ไปทางนั้นก่อน ซิปไลน์อยู่ไหน ไปถามป้า ไปถามป้านิดหน่อย ไปได้ว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ แสบ แสบ แสบคอ